ครับ ตอนนี้ก็กระดูกหักสามท่อนครับ กระดูกขาครับ ตอนนี้ก็ไปหาหมอเยียวยาเบื้องต้นเนาะ ทีนี้ถ้าไปโรงพยาบาลหลักก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะ เราก็คงรักษาตามอาการไปก่อน เพราะว่าตังค์เราก็ไม่ค่อยจะมีนะทุกคนนะ ถ้าไปโรงพยาบาลหลักก็น่าจะหมดเป็นหมื่นนะ หมดเป็นหมื่น หลังจากที่เอ็กซเรย์แล้วก็กระดูกหักนะฮะ
ได้เอา
นี่ก็ถุงน้ำเกลือใช่ไหม
เอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ป้าจะได้ผูกกันเดี๋ยว
พ่อปิดประตูหน่อยก็ยังดีนะพ่อปิดประตูหน่อยพ่อทำอะไร ยุงเข้ามา
มันต้องให้มันนั่งตั้งอ่ะ น้ำเกลือไม่ไหล
เอามานี่เอามานี่เอามาทางนี้ให้มันนอนตรงนี้เดี๋ยวเอาผ้ามาให้มันปูนอน
เลือดย้อยแล้วเลือดออกมาแล้ว
เอาผ้ามาปูให้มันสิ
ลากลากไปทางนู้นลากไปไม่ใช่ลากยกไปยกไปยกไปเขาต้องมาถือนี่ก็ได้เขาต้องมาถือนี่แม่จะช่วยเขาบ้างยกไป
ยกไว้ตรงไหน
ตรงโน้นไงจะได้เอานี่ผูกตรงนั้นได้ไงน้ำเกลือ
ไม่รู้วะ
เดินทางโน้นเดินเขาต้องเดินทางโน้นเออข้ามไปก่อนต้องเลยไปไปไปข้าแม่ไม่ฆ่าหนูหรอกลูกอ่ะไป
ลากไปเลย
แล้วมันอยู่ที่บ้านกี่วันเนี่ย
ต้องอยู่นานแล้วแหละไม่ต้องมากลัวหรอกกวาดแค่กวาดเอง
ข้ามไปเออเอาผ้ามา
เป็นไรมันบ้างนะ
ผ้าคลุมนี่แม่
ไม่ต้องเอาผ้าไปเอาผ้าไอ้ที่อยู่ข้างบนเป็นผ้าไอ้นั่นน่ะผ้า
อะไร
ที่อยู่ในตู้ไอ้
หาเอาเชือก
ปลาวาน
มัดอยู่ตรงนั้นลูก
ผ้าเป็นผ้าปูที่นอนอ่ะปลาวานอ่ะ
ไหนอ่ะ
สีฟ้าที่อยู่ตรงที่นอนหนู
กระดูกหักกี่ท่อนนะ
ดูหักเยอะอยู่อ่ะ
หน้าหรือหลัง
ขาซ้ายตรงเนี้ยตรงต้นขาเนี่ยรถมันลากไงตรงเนี้ย
อ๋อ
นี่ขาซ้ายปะข้างเนี้ยมันหักเลย
ตรงเนี้ยตรงสะโพกเนี่ยครับ
เออมันต้องเขาบอกว่าต้องใส่เหล็กดามเขาบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลสัตว์ที่ถูกก็น่าเกษตรอะไรเป็นของของรัฐบาล
ที่เกษตรใช่ไหม
ใช่เกษตรกำแพงแสนก็ได้เขาบอกถ้ามันจะจอดรถง่ายกว่า
ซึ่งเราก็ไม่มีเงินรักษาครับทุกคน ล่าสุดไปก็หมดไปเท่าไหร่
ไปก็ต้องพามันไปเธอเราสงสารมันนะ
ล่าสุดหมดไปเท่าไหร่ก็หมดไปเยอะเธอเราก็ลำบากได้เงินอยู่เธอ ถ้าไปหา
จะทำไงอะหมาขาหักอะกระดูกหักเยอะเลยอะ
เราไม่มีตังค์
มีก็ต้องหา
จะไปหาที่ไหนแล้วตอนเนี้ยนะต้องเข้าโรงพยาบาลสัตว์ครับทุกคนไปผ่าตัดนะเอาเหล็กดามนะฮะกระดูกหักตรงสะโพกนี่นะครับ
ตรงไหนพ่อ
นะ สะโพกเนี่ย
นี่เหรอ
เห็นไหมที่มันปูนขึ้นมา
รถเหยียบวันนี้
อ๋อ
แต่เราไม่มีตังค์ที่จะไปรักษามันลูกก็ปล่อยไปก่อนช่วงนี้นะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความ
ที่มัน มันลงไปอ่ะ
คิดเห็นมาใต้คลิปได้นะครับทุกคน นะว่าเราควรทำยังไงดีตอนนี้กับไอ้เจ้า
กระท้อน
กระท้อนตัวนี้ได้นะครับ คือตัวนี้ก็เป็นหมาหลงนะไม่ใช่ว่าหมาที่เราเลี้ยงมาแต่เล็กนะครับเป็นหมาหลงมานะ หลงมานะครับ
ไปเอาฟิล์มในรถมาให้แม่หน่อยป่ะ
หลงมาแล้วเดินโตเตโตเตนะครับ
ต้องไปเอานี่เขาต้องไปเอาแผ่นฟิล์มที่รถอยู่ข้างข้างเบาะนั่งนะลูก
นะ คือ
แม่จะ
พอมันหลงมาเนี่ย
เออฟิล์มมันเป็นแฟ้มไอ้
นะฮะ วันนั้นน่ะแม่บ้านเนี่ยไปตลาดเนาะมันวิ่งตามแม่บ้านนะครับ
มันเป็นแฟ้มสีรถมันอยู่ข้างๆตรงแม่แม่นั่งดูตรงเนี้ยมองมอง
นะวิ่งตามแม่บ้าน
ตรงกลาง
มองมองดู นี่อยู่ตรงนี้เนี่ย
อยู่แถว
ตรงเนี้ย
เทศบาลนะวิ่งตามแม่บ้านนะครับแล้วก็เห็นวิ่งตามมา ก็ที่บ้านนะทั้งลูกสาวทั้งแม่บ้านจะเป็นคนรักสัตว์นะครับ ก็เลยเอามาอยู่ด้วยก็มาอยู่ด้วยน่าจะปีหนึ่งแล้วล่ะ
เดี๋ยวพัดลมไปเสียบตรง
นะ
แม่หมอนหา
นั้น
มาอยู่ด้วยน่าจะปีหนึ่งแล้ว
หมอนหน่อย
มันไม่มีอ่ะ
นะก็ถามว่าหมาของเราเนี่ยไปที่ไหนไหมมันไม่เคยไปไกลครับมันจะวิ่งอยู่แถวหน้าบ้านนี่เอง
ประคอง
มันจะไม่ไปไกลยันไปถึงที่ไหนนะครับมันจะอยู่แค่หน้าบ้านนะครับ แล้วในสิ่งที่ผู้ชายคนพูดว่า ถ่ายแล้วอึเลียดราดนะไม่จริงนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มันอึตรงหน้าบ้านเนี่ยจะมีนี่ฮะคนนี้ที่เขาดูแลอยู่เขาจะไปเก็บนะฮะ ทุกครั้งนะครับ แล้วก็จะรู้ว่าเวลาไหนที่เขาอึนะ ฮะ เราจะเก็บเราจะเอาไปทิ้งตลอดแต่ที่เขาพูดคือเขาจะปัดความรับผิดชอบนะ ในสิ่งที่เขาทำนะครับ
หมอน
คือเขาขับรถเหยียบหมา
มันไม่กลัว
แล้วเขาบอกว่าดีบุญแล้วที่เขาไม่ฟ้องเขาบอกว่าไงนะที่เขาไม่ฟ้องกลับเขาว่างั้น เพราะรถเขาก็ เขาว่าแต่ดูแล้วรถเขาไม่เสียหายครับ เพราะว่ารถเขาเป็นรถสูงเนาะ นะ เหยียบลากไปตั้งไกลนะครับทุกคน ก็สะโพกแตกตอนนี้ เราก็ดูอาการกันไปนะครับถ้าจะรักษายังไงก็ยังไม่รู้นะถ้าไปโรงพยาบาลสัตว์ก็ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะ เราก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่ตอนนี้นะครับล่าสุดไปก็หมดไป เกือบ 2,000 นะหมดไป 1,900 1,900 เกือบ 2,000 แหละนะฮะ ได้ขอดูผลเอ็กซเรย์ดิค่ะ
กำลังจะดูกำลังจะส่งให้คุณหมอที่นี่เขาดูให้เขาฝากเอาพัดลมมาให้แม่ก่อนแม่ร้อนมาก
ส่ง จะรักษายังไงเราไม่มีตังค์ไปรักษาเธอค่าบ้านเรายังไม่มีเลย เนี่ยนี่คือผลเอ็กซเรย์
แนวตะแคงทำไงวะแนวตะแคงเนี่ยแบบนี้อ่ะ
กระดูกหัก
เขาจะเอาแบบไหน
นี่ก็คือล่าสุดครับทุกคน คือหมาหลงมาอยู่กับเรานะ เลี้ยงมา1 ปีหลงมานะ
ค่าใช้จ่ายคุณหมอบอกแล้วว่าประมาณ 15,000กับที่ผ่าตัดเนี่ยมันเป็นผ่าตัดใหญ่เพราะว่ามันต้องเข้าเหล็กดามเพราะว่าถ้าตอนนี้มันจะใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เธอมาดูนี่มาดูฟิล์มมัน
15,000
นี่คือรอยหักไอ้เดี๋ยวส่องไฟให้จะได้เห็นชัด
ส่องเลย
ก็คือว่า ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เห็นยัง
อืม
ตรงนี้คือรอยหักแล้วมันมี
กล้อง
ชิ้นเนื้อกระดูก
กล้อง ยกถ้วยน้ำใส่น้ำให้หน่อย
เดี๋ยวเพิ่งไม่ต้องอย่าเพิ่ง
ค่าใช้จ่ายประมาณ15,000ยังไม่รวมค่าพักฟื้นเลยเฉพาะค่าผ่าตัดใช่ไหม
แม่พ่ออย่าพึ่ง แม่
เออประมาณนั้นเพราะว่าต้องใช้ห้อง
รวม20,000แล้วครับทุกคนถ้ารวมค่าพักฟื้นด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่กับครอบครัวเรา ไม่ไหวครับก็ต้องไปตามบุญตามกรรมช่วงนี้ ถ้าใครมีความคิดประการใดก็ส่งข้อความมานะครับทุกคน
ตรงนี้เหรอ
นะเรา ก็มืดแปดด้านอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะรักษายังไงเหมือนกัน นะ เป็นหมาหลงมานะครับ เลยเอามาเลี้ยงนะฮะ เป็นหมาหลงมาจากตลาดนะแล้วก็ทีนี้นะ
จากร้านค้าร้านอาหารน่ะ
รอร้านอาหารเหรอ
ร้านอาหารใช่
มันโตเตโตเตอยู่แถวนั้นใช่ไหม
โปเตแถวนั้นอ่ะไม่รู้ร้านชื่ออะไร
คือในความ ของแอดมานาเนี่ยนะครับก็คือถามว่าอยากเลี้ยงไหมไม่อยากเลี้ยงเพราะว่าเราเป็นภาระเราทำพังไอ้ตัวนี้ตัว
ก็รู้หน่อย
อย่าจับเด้อเดี๋ยวมันต้องเอาเข้า
เดียว ก็หนักอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยที่เนี่ยเขารักหมาเขาเอามา ถามว่าดุร้ายไหมไม่ครับเขาจะวิ่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละนะ วิ่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละนะฮะ
นี่ไงรอยหักไม่เห็นเหรอเนี่ย
อ๋อ
วิ่งโตเตโตเตอยู่หน้าบ้านเนี่ยวิ่งแล้วรถ คนในซอยนี่แหละนะ คนในซอยนี่แหละแต่ว่าคำพูดเขาเหมือนกับว่า เขาบอกว่าดีที่เขาไม่เรียกร้องค่าจ่ายรถยนต์เขานะเขาบอก
เขาพูดเหรอเขาได้พูดออกมาเหรอ
เขาว่า เขาว่า ก็ไอ้ผู้ชายพูดไง ที่เขาที่ไม่ฟ้องเอารถพอรถเขาก็เขาบอกว่าที่เขาไม่ฟ้องเอาเรื่องรถเขาเขาบอกรถเขาก็เสียหายเขาว่างั้นมันเสียหายตรงไหนรถเขา
ค่ะที่ส่งไอ้ฟิล์มเอ็กซเรย์ไปให้ดูเมื่อครู่นี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ารถคุณมันสูงล้อรถคุณจะเหยียบหมาเรา
เขาต้องเปิดกระจกออกเพราะตอนนี้มันร้อนมากเปิดกระจกออกก่อน
แต่คำขอโทษคุณไม่มีเลยนะ
ข้างเดียวอ่ะ
อะไรนะคะ
เจ้าของเอ็กซเรย์มาฟิล์มตะแคงข้างฟิล์มเดียวอะครับปกติมันต้องตะแคงข้างกับนอนหงายอ่ะ ไม่งั้นมันดูไม่ออก
ค่าจ่าย15,000
อ๋อที่เขามีให้อันเดียวอะค่ะ
ที่โทรไปหาหมอก็ยังไม่รู้จะมีตังค์หรือเปล่า
คราวนี้ผมประเมิน
ปล่อยไปตามบุญตามกรรมครับผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันตอนนี้
คร่าวๆนะเพราะอันนี้ฟิล์มมันไม่ชัด
อยู่ตรงกลาง
ก็ไปเติมตรงนั้นนะ
แต่ว่าใช่แต่ว่ารวม
แล้วก็สำลีก้อนข้างบนเอาสำลีก้อน
เลือดเอ็กซเรย์ยากิน
สำลีที่มันติดอยู่กับสำลีอ่ะ
รวมค่า DF ไหมเย็บอะไรอีกผมว่าก็น่าจะประมาณ 20,000น่าจะมีนะ
ที่สำลีจับที่เป็นก้อนก้อนกลมๆนะ ดึงมาทั้งถุงเลย แค่ก้อนสำลีกลมๆนะ
ค่ะ
ถ้าเป็น locking เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ20,000กว่าบาทเลยเฉพาะค่าผ่าซึ่งรวมๆแล้วก็ตกประมาณ30,000
โอ้30,000
ใช่แต่ว่าตัวเนี้ยคือถ้าจะ ผมไม่เห็นรอยชิ้นข้างบนหรอกว่ามันหัก มีชิ้นซอยย่อยอีกไหมอ่ะ
มีเท่าที่ดูตอนที่เขาฉาย ใส่แสงสายนะคะมันจะมีชิ้นเล็กๆหัก
ค่าจ่ายประมาณ 30,000ครับทุกคน
ลงมานิดนึง
อ่าถ้า
น่าจะมี 30,000ครับว่าอย่างนั้น
ฟิล์ม มันไม่ชัดอ่ะเจ้าของ
อ๋อ
เดี๋ยวผม
คร่าวๆเนาะอันนี้
เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้นะแป๊บนึงนะ
ก็ไม่ไหวเหมือนกันฟังค่าใช้จ่าย 30,000 ก็ไม่ไหวแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับแป๊บนึงครับ
ค่ะ